แชร์เมนูหมูทอดน้ำปลากับข้าวเหนียวนึ่งไมโครเวฟ เมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยแน่นอน ใครชอบทานมาทำไปพร้อมกันนะคะ เราจะเริ่มจากการนึ่งข้าวเหนียวกันก่อนนะคะแคทจะแช่ข้าวเหนียวในน้ำปกติประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากย่นระยะเวลานะคะ จะแช่ข้าวเหนียวในน้ำร้อนก็ได้นะคะ ประมาณสิบนาที พอครบเวลาเราจะเทน้ำที่แช่ข้าวออกและเติมน้ำสะอาดลงไปให้พอดีกับข้าวค่ะ แล้วก็นำข้าวเหนียวเข้านึ่งด้วยไมโครเวฟได้เลยค่ะ ใช้ไฟสูงสุดของไมโครเวฟนะคะ ตั้งเวลารอบละห้านาทีนำข้าวออกมาเขี่ยๆให้กระจายความร้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเข้าอบอีกห้านาทีค่ะ ระหว่างที่รอก็จะไปทอดหมูกันนะคะ หมูทอดน้ำปลาวันนี้แคทใช้เป็นส่วนสันคอนะคะ ปรุงรสชาติแค่น้ำปลาแล้วก็พริกไทยเท่านั้นเลยนำลงทอดด้วยน้ำมันร้อนไฟกลาง แคทใช้เวลาทอดพอประมาณเลยนะคะ เพราะว่าชอบความที่เขาเกรียมๆด้านนอกนิดนึงอะค่ะ พอหมูสุกได้ที่ดีก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันได้เลย หมูทอดน้ำปลาร้อนๆกินคู่กับข้าวเหนียวที่นุ่มแล้วก็หอมแบบนี้คือฟินมากๆ ใครที่อยากลองนึ่งข้าวเหนียวแต่ไม่มีหวดเนี่ยใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ สะดวกดีเลยค่ะ